ถ้าเราจะเลือกสักตัวหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยน่าจะเลือกคำว่า innovation นะคะ โดยเฉพาะ sustainable innovation ก็คือนวัตกรรมที่มาตอบโจทย์เรื่องของความยั่งยืนของโลกใบนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญค่อนข้างมาก ถ้าเรามองภาพในอนาคต เราจะเข้าสู่ carbon neutrality เราจะเข้าสู่ net zero เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดที่จะไปถึงนั้นได้ เราต้องมีนวัตกรรมที่มาตอบโจทย์ เราต้องมี innovation for green productivity ทำให้กระบวนการในการผลิตนั้นพูดได้ง่ายทำลายธรรมชาติให้น้อยที่สุด ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างคุ้มค่า แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นวัตกรรมจะมาตอบโจทย์ตั้งแต่เรื่องของ production ตั้งแต่เรื่องของการเดินทาง การขนส่งโลจิสติกต่างๆ ซึ่งปัจจุบันนี้เราบอกแล้วว่าเรามี EV แต่ EV คือคำตอบหรือเปล่า เพราะพลังงานไฟฟ้าหลายอย่าง ก็มาจากต้นกำเนิดของพลังงานที่มันไม่ได้clean อย่างแท้จริง หรือพลังงานไฮโดรเจนจะเป็น solution ที่ดีที่สุด หรือโรงไฟฟ้าปรมาณูด้านนิวเคลียร์ที่จะสร้างผลิตกำลังกระแสไฟฟ้าที่เป็น green technology แต่อาจจะมีความปัญหาเรื่องของการกำจัด ฉะนั้นเราจะเห็นเลยนะว่าในโลกแห่งอนาคตที่เรามองไปข้างหน้า โลกใบนี้จะต้องมีนวัตกรรมที่ตอบโจทย์โลกสีเขียวที่มากขึ้น นวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน เศรษฐกิจที่เติบโต พร้อมกับสังคมที่ปลอดภัย พร้อมกับสิ่งแวดล้อมที่รับการดูแล นั่นคือสิ่งที่มองเห็น และนวัตกรรมคือ solution สำหรับสิ่งนั้นค่ะ ก็อย่างน้อยที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนนะหรือภาคประชาชนสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องมีความตระหนักก่อนว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาร่วมกัน เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของ climate change เรื่องการเปลี่ยนแปลงของโลก เป็นปัญหาที่พวกเราทุกคนต้องร่วมกันทำฉะนั้นถ้าเรามี mandate หรือเรามี aim หรือมีจุดมุ่งหมายป้องกันแล้วเนี่ยเราจะสามารถมาวาง policy วางนโยบายว่ารัฐวางนโยบายแบบไหน ภาคเอกชนสามารถปฏิบัติตามได้ไหมและนวัตกรรมตัวไหนมาตอบโจทย์ และภาคประชาชนจะช่วยเหลือได้อย่างไร เพราะสิ่งเหล่านี้นะต้องทำด้วยกันจริงๆ ถึงจะทำให้บอกว่านวัตกรรมเหล่านี้เกิดผลได้จริง ฉะนั้นรัฐนะก็ต้องรู้ว่าอยากจะทำ policy แบบไหน อยากวางมาตรการอย่างไรในการจูงใจหรือส่งเสริมในการทำ Green Productivity Green Innovation ขณะเดียวกันภาคเอกชนก็ต้องปรับนะว่าเราควรจะปรับธุรกิจแบบไหน ให้เข้ากับเรื่องของมาตรการทางภาษีต่างๆ หรือแม้กระทั่งการกีดกันเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม ซึ่งถ้าเราไม่ทำอย่าง CBAM อย่างเงี้ยเราส่งออกไปทางยุโรปไม่ได้ ปัญหาก็จะเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันนะภาคประชาชนนะเราทุกคนมีส่วนช่วยได้นะเช่น เราลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เราอาจจะมีการเดินไปไหนมากขึ้น ลดการใช้รถยนต์ที่เป็นเรื่องของรถยนต์ที่ใช้น้ำมันนะใช้ไฟฟ้ามากขึ้น หรือว่าใช้ขนส่งมวลชนมากขึ้น หรือขณะเดียวกันนะเราลดการใช้พนักงานในตึก รวมถึงเราเวลาซื้อสินค้าเราดูไหมคะว่าสินค้านั้นผลิตโดยการลดการปล่อยก๊าซขนาดไหน หรือมีคาร์บอนเครดิตแบบไหน ถ้าเราดูแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปทิศทางที่ Green Innovation เพื่อโลกใบนี้ที่ดีขึ้นค่ะ แน่นอนที่สุดนะฮะ TMA ครบรอบ 60 ปี TMA ทำอะไรเรื่องนวัตกรรมมาเยอะมากนะก็ไม่ต่างกับที่สำนักงานนวัตกรรมเราก็พยายามมาทำนะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่จะขับเคลื่อนอยากให้ TMA นะเป็นสิ่งที่จูงใจนะหรือว่าเป็นหัวใจที่จะดึงภาคเอกชนที่เป็นอยู่ใน Association หรืออยู่ในเครือข่ายของ TMA เนี่ยให้เห็นถึงความสำคัญเรื่องของ Green Innovation แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะสามารถขับเคลื่อนไปได้ ฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องนวัตกรรมและอยากจะพูดถึงเรื่องเอกชน TMA จะเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยเราในการสื่อสารแล้วก็ขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปด้วยกันค่ะ